ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม leesung2541 คนเดิม เพิ่มเติมคือเราอยู่กับ Neon Abyss part ที่ 5 แล้วนะครับ part นี้ผมอาจจะไม่ได้ให้ดู footage ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ part ที่ 1 จนถึง part ที่ 4 อ่ะมันยาว เพราะว่าในการเล่น run หนึ่งเพื่อไปสู้บอส มันจะใช้เวลาราวๆบอส1ตัวจนถึงปลายทางนะครับ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ไอ part นี้ผมก็เลยย่อเพื่อรวบรวมบอส 5 ตัวที่เหลือมาไว้คลิปเดียวนะครับ โดยจะไล่ลำดับจาก ตัวที่ 4 Ares เป็นบอสแห่งความ รุนแรงนะครับ ซึ่งการที่เราจะไปเจอเขาได้ เราจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโทเค็น ซึ่งโทเค็นจะได้มาจากการที่เราไปที่วัด temple ของเขาอะครับ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนไอหลอดมุมขวาล่างนะครับให้เป็นสีแดง โดยทำได้จากการที่เราไปยิงประตูเพชรที่ปกติเราจะใช้คริสตัลในการเปิดใช่ไหมฮะ เราก็แค่ไปยิงให้มันกลายเป็นหนาม แล้วเราก็ไปโดนหนามนั้นเพื่อเพิ่มหลอดแห่งความ เจ็บปวด พอหลอดเต็ม ไม่แน่ใจว่าต้องเข้า 1-2 รอบหรือเปล่า หรือว่าเข้าแค่รอบเดียวก็เจอเลยพอเรารับของในวัดเรียบร้อยแล้ว เราสละเลือดนะ ต้องยอมสละนะ เสร็จแล้วก็จะมีโทเค็น เก็บโทเค็นนั้นไว้ พอเราผ่านด่านที่ 7 ปุ๊บ เราก็จะได้สู้กับด่านที่ 8 ก็คือ อาเรส ต่อไป ตัวที่ 5 นะครับ คืออาเทนาจะตรงข้ามกับอาเรสทุกอย่างเลยครับ เราจะต้องใช้คริสตัลและไม่ไปทำให้ ประตูคริสตัลหรือว่า กล่อง หรือว่าไอตัวหลอดคริสตัลเป็นสีแดงเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนหลอดเป็นสีแดงนะครับผม เมื่อเราได้โทเค็นจากวัดของอาเทนาแล้ว เก็บมันไว้ แล้วพอถึงด่านที่ 8 เราก็จะได้สู้กับอาเทนาครับผม แต่อาเทนาจะมีข้อดีคือ เวลาเราไปถึงนาง จะมีไอเทมที่ทำให้เราบินได้ ซึ่งสามารถสู้กับนางได้ง่ายขึ้นครับ หรือว่ายากขึ้นก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายแถวที่ 3 ซึ่งจะมี 3 ตัว แต่เป็นตัวเดิม เพิ่มเติมคือติดคำสาปก็คือ Curse Ares กับ Curse Athena 2 ตัวนี้จะมีวิธีการ ไปต่อสู้ เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยคือ เมื่อถึงด่านที่ 8 นะครับ เราต้องเก็บหลอด ของ แต่ละฝ่ายอ่ะให้เต็มในด่านที่ 8 นะ แล้วเข้าวัดในด่านที่ 8 เท่านั้น ถ้าไม่เข้า เราก็จะได้สู้แค่ร่างธรรมดาครับ เมื่อเราชนะ เราก็จะได้ไปด่านที่ 9 คือสู้กับโพรเมธีอุส ซึ่งก็จะมี หลายร่างครับโพรเมธีอุสก็จะมีร่างแรกที่สู้กับเรา แต่เราไม่สามารถบินได้นะโพรเมธีอุสจะเป็นตัวเดียวที่ลอยได้ เราที่ติดไอเทมที่ทำให้บินอะไรก็ตามอ่ะจะบินไม่ได้นะครับจะโดนบังคับให้อยู่บนพื้น แล้วพอถึงเฟส 2มันก็จะให้เราขึ้นไปบนฟ้าขึ้นเรื่อยๆ พอเป็นเฟสที่ 3 มันก็จะกลายร่างเป็นตัวใหญ่ครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ตัวสุดท้ายก็คือโพรเมธีอุสต้องชนะ Curse อาเรสหรือไม่ก็ Curse อาเทนาก่อนถึงจะมาเจอได้นะครับ เมื่อเราเล่นจนจบเราก็จะ จบบอสทุกตัวได้แล้วครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมา พูดคร่าวๆว่าในเกมนี้มีบอสชื่ออะไรบ้างนะครับผม แล้วก็หลังจากคลิปนั้นผมจะเอาไอตัว story ที่เป็น ชิ้นส่วนที่เราต้องเอาไอเหรียญจากด่านนะครับ มาเปิดตู้ แต่ว่าผมได้ไม่ครบนะ ผมไปเอามาเพิ่มเติมจากวิกิพีเดียไม่ใช่วิกิพีเดียวิเกียหรือแฟนดอมนี่แหละผมไปเอามาจากแฟนดอมนะครับผม นั่นแหละ ก็จะเอามาแปลให้ฟังนะครับว่าเนื้อเรื่องเกมนี้คร่าวๆคืออะไร ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็จะได้ลง จะได้ไม่เหงาเนาะโอเคสำหรับวันนี้leesung2541ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Neon Abyss และเกมอื่นๆจากผมนะครับผม จะพยายามเอาเกร็ดหรือว่าสาระบางอย่างจากเกมมานำเสนอให้ได้มากที่สุดนะครับ จะไม่ได้ทำแค่footage หรือว่า walk through อย่างเดียวแล้ว เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความสามารถในการแปลอะไรมากเนาะ โอเค ขอบคุณที่ยังติดตามกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้กล้าลุงซีจะได้มีกำลังใจออกผจญภัยต่อไปนะครับ
ถ้าหากอยากพูดคุยกันแบบสดๆ
เราขอเชิญท่านที่
Twitch leesung2541
และคลิปการผจญภัยต่างๆ สามารถนั่งรับชมได้ที่
YouTube leesung2541 อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ
ไว้พบกันใหม่ครับ